ครับสวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับช่างรุ่งโซล่าเซลล์นะครับ หรือว่าเซียงลุยทุ่งนะครับนะ วันนี้ก็สวัสดีกันตอนเช้าที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ครับผม ก็ออกเดินทางกันมาแต่เช้า เป็นชุดส่งพร้อมช่วยติดตั้งนะครับ ตัวนี้เป็นชุดส่งช่วยพร้อมช่วยติดตั้ง เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไง ครับนี่ก็จะมาเทสน้ำกันตอนเช้าๆนะครับเนาะ ก็ดูพื้นที่นะครับ นี่ พื้นที่ทั้งหมดที่แกกำลังจะ จัดเตรียม สารระบบ เพื่อหนีเมืองกรุงนะครับ <laughs> เบื่อเมืองกรุงมากแล้ว อายุก็ยังไม่มากเท่าไหร่ครับ นี่เราก็จะมาเทสกันช่วงประมาณสักเจ็ดโมงนะครับเนาะ เดี๋ยว ส่วน ที่มองเห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีนึงว่ามันคืออะไร เป็นการสร้างรายได้ของครอบครัวอย่าง เป็นกอบเป็นกำนะครับ ดูเหมือนเล็กๆ แต่ยิ่งใหญ่นะครับนะ เป็นชุด ส่ง พร้อมช่วยติดตั้งครับ นี่ก็จะกำลังจะหย่อนบาดาล ตัวนี้เป็นชุดสามแผงหนึ่งแรงนะครับ เป็นแผง mono half cell นะครับนะ สี่ร้อยสิบห้า วัตต์ ปั๊มก็เป็นของ เดี๋ยวผมจะให้ดูเอานะครับ ผมจะไม่พูดเรื่องยี่ห้อปั๊ม นี่ครับ ท่านใดติดตามก็จะรู้นะครับว่าเป็นแผงของเป็นปั๊มของยี่ห้ออะไร ครับ เดี๋ยวเรามาหย่อนบาดาลดูน้ำกันก่อนเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็จะมาเทสน้ำดูนะครับเนาะ ตอนนี้ช่วงนี้ประมาณ กี่โมงแล้วครับ แปดโมงครับแปดโมง เป็นบ่อใหม่นะครับเนาะ เจาะได้ประมาณเดือนนึง ก็ ไม่ต้องกลัวครับว่า submerse จะไม่แรง ต้องกลัวอย่างเดียวคือน้ำเราครับ น้ำเราจะขาดไหม แต่ชุด submerse ถ้ามีน้ำ แรงแน่นอนครับ ตัวนี้เป็นตัว สี่ร้อยสิบห้า วัตต์ mono half cell ครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะดูน้ำกันนะครับเนาะว่า จะขาดหรือไม่ขาดเราจะ test น้ำไปสักประมาณครึ่งชั่วโมง ถ้าไม่ขาดเราก็เอาเลย แต่ถ้าขาดเราก็จะหย่อนตามไปอีก ส่วนบ่อนี้ลึกที่ สามสิบห้า เมตรครับ ตอนนี้เราหย่อนลงไปที่ ยี่สิบ เมตร เพื่อเป็นการเทสน้ำเพราะ submerse ทุกยี่ห้อนะครับอยู่ใต้น้ำอย่าให้ลึกเกินสิบห้าเมตรนะครับเนาะ ถ้าลึกเกินสิบห้าเมตรเขาจะมีปัญหาแน่นอน เรื่องการทำงานจะหนักขึ้นครับ ถ้ามันขาดเราค่อยหย่อนตามลงไปทีละท่อนสองท่อนนะครับเนาะ เป็นบ่อใหม่น้ำก็ยังแดงอยู่ครับ ครับผม อีกสักครู่เราจะมาดู เป็นช่วยติดตั้งนะครับ ช่วยติดตั้งโครงสร้างก็ทำการขุดเสา ก็ดูครับตอนนี้เทสน้ำดูเราก็มา หาอะไรทำกันเพลินๆนะครับเนาะนี่ครับช่างนัดครับช่างนัด ทำอะไรช่างนัด
อ่าวันนี้มา ลาบเนื้อนะครับ
โอ้โหดูเนื้อครับเนื้อสดๆนะครับ
ก้อยก้อยเนื้อนะครับเนื้อสดๆนะครับ
ว้าว ช่างนัดโชว์ฝีมือเองเลยนะครับเนาะเจ้าภาพใจดี
เชฟนะครับเชฟทางนัดนะครับ
วันนี้ เจ้าภาพก็ใจดีแก ซื้อเนื้อสดๆมา ก็จะมาดูลองดูฝีมือช่างนัดนะครับว่าประมาณไหน
เชฟเชฟนัดนะครับ
เชฟนัด เดี๋ยวเสร็จแล้วจะให้ดูกันอีกทีนึง ครับก็เรียบร้อยนะครับเนาะ
จบจบจบ
นี่เสร็จนี่ก็ซอยจุ ได้นะโอ้โหสุดยอด โอ้น้ำลายสอ
นะครับ
เอาลองสิช่างนัดลองสิ
ยอดชะอมเนี่ยเราเก็บมากินกับลาบ
ว้าว สุดยอดโอ้น้ำลายผม <laughs> นี่อย่าให้ขาดนะครับตัวนี้อย่าให้ขาด
ตามด้วยของดีนะครับ
<laughs> ก็ขอให้เจ้าภาพ ได้น้ำเยอะๆนะครับเนาะ
ของดีนะครับ
เพื่อทำการเกษตรให้ได้สมบูรณ์แต่
ได้น้ำได้ปูได้ปลา
ครับ
ได้วัว
นี่คือ
เลี้ยงวัว
เจ๊เจ้าของ บ่อบาดาลนะครับก็หนีกรุงเทพหนีแฟนมาด้วยครับหนีมาเมื่อวาน <laughs> หนีโควิด ก็ดีครับกลับไปหาทุนกันก่อน เราก็มาตั้งตัวตั้งต้นที่บ้านเรานะครับเนาะ ก็จัดสรรระบบให้เรียบร้อยก็
โอ้ไหลแรงเลยเลยที
คิด
เอามันทำไมแรงแดดมันแรงไปปะ
และทำ
มันเป็นที่แดดไหม
ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับโครงสร้างและเก็บรายละเอียดก็เรียบร้อยแล้วครับ โครงสร้างก็เป็นเสาปูนเหล็กกัลวาไนซ์กันสนิมนะครับเนาะ อย่างมาตรฐานนะครับคือตัวนี้จะแข็งแรงมากครับ คำว่า ชุดประกอบส่งช่วยติดตั้งนะครับเนาะ คือทางลูกค้าตั้งโครงสร้างไม่เป็น ก็ซื้ออุปกรณ์มาให้เราเราก็ติดตั้ง ทำระบบงานนะครับ ทำระบบงานก็ ค่าแรงก็นิดหน่อยนะครับก็ไม่เยอะมากก็โทรมาถามเอา แล้วผมจะบอกแล้วคุณจะสบายใจครับนี่ครับ ชุดโครงแผง สามแผงหนึ่งแรงนะครับ หรือว่าเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ เก็บรายละเอียดอย่างเรียบร้อยนะครับเนาะ ต่อไปก็จะมาดูน้ำตอนขึ้นโครงนะครับ ต่างจาก ตอนวางที่พื้นมากเลยครับ นี่ครับตัวฮับเซลก็จะเก่งแบบนี้ครับขึ้นถึง หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ นี่ครับสามแผงหนึ่งแรง ตัวนี้ตัว สิบเจ็ด คิว นะครับ โอ้ไม่ใช่ตัวนี้ตัว สิบสาม คิว ผมลืมไป แต่เป็นชุดเก่งครับตัวนี้ ดูระยะความพุ่งนะครับ สองเมตรกว่านะครับ ความแรง ฮับเซล สี่ร้อยสิบห้าวัตต์นะครับ หากท่านใดสนใจก็โทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหกศูนย์ สองสามสี่ศูนย์ ช่างรุ่งโซล่าเซลล์นะครับ ท่านก็จะได้ เจอตัวเป็นๆกับผมแบบนี้และน้ำแรงๆขอให้มีน้ำนะครับ น้ำของท่านดี เยอะ ผมจัดไปเลยครับ ในราคาเบาๆแต่น้ำสะใจมากครับ นี่ครับ แต่ถ้าน้ำน้อย เราก็จะคุยกันอีกทีนึงนะครับเนาะ ผมก็ นึกเสียดายเหมือนกันบางทีไปติดเจอน้ำน้อยผมก็ ไม่อยากให้เจอ ผมอยากให้ชาวเกษตรกรได้น้ำเยอะๆแต่ในเมื่อมันน้อยเราก็ต้องวางระบบอีกครั้งหนึ่งว่า เราจะใช้น้ำกับตัวไหน ใช้ปั๊มตัวไหนครับ เพื่อให้ได้น้ำอย่างเพียงพอและพอใช้นะครับเนาะ อย่างโซนนี้ของ เขาน้ำของพี่แกน้ำมันดีมากครับน้ำเยอะมากแบบนี้
แรงมากเลยอ่ะ
ครับนี่ก็เป็นเจ้าของบ่อที่หนีจากเมืองกรุงนะครับ
หนีโควิด
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงเนาะเจอชุดทีมงานช่างรุ่งโซล่าเซลล์นะครับนะ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ครับชอบเนาะ
ไหลแรงเอ๊ะทำไมมันสีแดง
น้ำยังขุ่นอยู่เป็นบ่อใหม่ครับ บ่อใหม่ น้ำยังขุ่นอยู่ รอรออีกสักแป๊บเดี๋ยวก็จะใสออกมาเองครับ ครับก็จะเป็นบ่อใหม่นะครับแต่ไม่ต้องตกใจบางทีตาน้ำก็ยังไม่เปิดนะครับเนาะ
เราหยุดไป
อ่า ครับผมก็เรียบร้อยครับนี่ก็เป็น บ่อใหม่ น้ำแรงสะใจมากครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเป็นไงเนาะเห็นน้ำแบบนี้
ดีดีดีเจ๋วเลย
สุดยอดเนาะ
เต็มที่เลยสุดยอด
แรงไหม
แรงแรงแรง
โอ้แรงเนาะสำหรับชุดแต่งชุดนี้ครับ ก็เป็นบ่อใหม่ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวแดงเดี๋ยวใสนะครับ ถ้ามันเบาลง เราก็จะปิดแป๊บนึง แล้วเราค่อยเปิด เพื่อให้ทรายมันถล่มลงไปอยู่ข้างล่าง ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะ ครับผมช่างรุ่งโซล่าเซลล์หรือว่าช่องเซียงลุยทุ่งก็ ลาคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ